สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 29 สิงหาคม ถึงวันที่ 4 กันยายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของการที่ต้องพบเจอกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางทั้งไกลใกล้เกิดขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน การใช้ชีวิต การเปลี่ยนอนาคตนะคะ จากขวาไปซ้าย จากซ้ายไปขวา หรือเกี่ยวกับสภาวะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การทำงานมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานบ่อยๆนะคะ หรืองานที่ต้องเดินทางอยู่ไม่ติดที่นะคะ เป็นการแก้เคสเกิดขึ้นได้ เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่ยืดเยื้อนะคะ ก็จะจบลง เจ้าของธุรกิจนะคะ จะมีการเจรจากับหุ้นส่วน พบเจอคนหน้าใหม่นะคะ ได้ออกงานสังคม หรือเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ที่ไปได้ดีมากขึ้น การเงินนะคะ ช่วงนี้หมุนไปนะคะ มีจ่ายเข้าออกอยู่นะคะ ทำให้คุณต้องใช้เงินจำนวนมาก หรือมีการบริหารการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มีเกณฑ์ที่จะไม่ติดลบนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่อยู่ได้ มีเงินเก็บเงินออม สุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความเจ็บป่วยเรื่องของ โรคประจำตัวนะคะ หรือการใช้งานสมบุกสมบัน พักผ่อนน้อย อาจจะทำให้ป่วยไข้ได้ง่ายนะคะ ต้องบำรุงหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ บางคนอาจจะมีรักเก่ารีเทิร์นนะคะ หรือยังไม่ลืมรักครั้งเก่า หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะทำให้พบรักพบเจอคนที่ถูกใจได้ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ที่ไม่ไหวจริงๆ มีเกณฑ์พูดคุย เลิกลาหรือว่าจบลงนะคะ แล้วก็ได้พบกับคนใหม่ เป็นการอยู่กับตัวเองนะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือบางรายบางคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ไปสถานที่ที่เคยไปหรือว่าคุ้นเคยร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ